ก่อนหน้านี้ก็เราก็ทำงานเขาเรียกว่าอะไรมีถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วพอปิดกล้องแล้วก็ยังไม่ได้แบบว่ามีเปิดเรื่องใหม่แล้วก็อาจจะจริงๆอ่ะที่สาตอนแรกไม่ไม่เล่น TikTok ไม่อะไรเลยนะคะแต่ว่าเพื่อนๆชวนแล้วก็เขาก็แบบว่าเอ้ยลองเล่นสิก็สนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบเราได้เปิดโลกบ้างค่ะก็เลยก้าวเข้าสู่วงการ TikTok ค่ะ
อืมแบบเต็มตัวแบบติดไปเลยไหมตอนนี้
อืม เอาจริงๆก็ยังไม่เต็มขนาดนั้นยังไม่ถึงขั้นแบบพี่ๆที่แบบเหมือนพี่พิงกี้หรือน้องพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเขาแบบอันนั้นเขาจริงจังใช่แต่ว่าอย่างของฐิสาส่วนมากก็เหมือนแบบว่าเอ่ออาจจะแบบไลฟ์แล้วก็คุยกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเรามีเรามีไลฟ์นานสุดกี่ชั่วโมงอะไรยังไงที่เวลานาน
ช่วงแรกๆค่ะช่วงแรกๆฟิตอยู่น่าจะประมาณห้าหกชั่วโมงอันนั้นก็ก็รู้สึกว่านานมากแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ละไม่ไหวแล้วค่ะ
อย่างเวลาเล่นเรามีการส่งของขวัญมีทงมีเทพของเราก็มีเนาะใช่ไหมครับมีเทพไหมมีพี
ก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ได้มีประจำขนาดนั้นค่ะแต่ก็มีบ้างมีพี่ๆที่แบบน่ารักแล้วก็คอยช่วยส่งของขวัญหรือว่าคอยแบบส่งกำลังใจให้เรา
เออล่าสุดเขาบอกเมื่อคืนได้ยูนิแต่ฮาโลวีน
อืม ไม่จริงข่าวปลอม
ข่าวปลอมเหรอ
ข่าวมั่วมากเอ่อที่อาจจะได้ยินอะไรลอยๆมาอันนั้นคือข่าวปลอมหมดเลยนะคะ Fake news
เออ เขาบอกมีเทพยิงยูนิให้ที่สามสองสามลูกเลยเมื่อคืนในฮา
ไม่มีค่ะแต่ว่าอยากจะมีนะคะ <chuckles> ถ้ามีก็ดีค่ะถ้ามีก็ดี
ในวันฮาโลวีน เอ อ แต่แต่ยูนิที่ผ่านมาเรายังไม่เคยได้หรอเคยเคยมีเคยได้
เคยได้เคยได้ค่ะใช่แต่ว่าเมื่อคืนวันฮาโลวีนไม่มีเมื่อคืนขึ้นแป๊บเดียวค่ะพูดคุยแป๊บเดียวเพราะว่าวันนี้คือต้องตื่นแต่เช้าก็เลยแบบว่าเอ่อพูดคุยแป๊บหนึ่งแล้วก็เอ่อฝากแฟนๆมาติดตามแบบงานในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม อืม ที่จริงเวลาเราเล่น TikTok มันมันได้อะไรที่สาแบบมันโลกมันโซเชียลอะเนาะ
ค่ะ
TikTok
จริงๆก็เหมือนเปิดโลกมากขึ้นได้ได้ได้คุยกับแบบเพื่อนๆได้เจอเพื่อนใหม่มากขึ้นแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าที่สาตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยก็จะเจอแฟนคลับที่แบบว่าบอกว่าเออรู้สึกว่าแบบได้ใกล้ชิดมากขึ้นเพราะว่าเหมือนบางทีแฟนคลับที่เขาไม่ไม่เคยแบบได้คุยกับเราไม่เคยเจอเราอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาเจอใน TikTok เราก็ได้แบบใกล้ชิดกับเขาเหมือนเหมือนเขารู้สึกว่าพอเราตอบคอมเมนต์เขาเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็มีหลากหลายเนาะมีทั้งแบบหนุ่มๆชาวต่างชาติเกาหลีเกาหลีที่สามก็ลงไปแวะไปอะไรของเขาอยู่เนาะ
ค่ะ ก็มีมีไปบ้าง
อืม
มีไปบ้างแต่ว่า คือเอาจริงๆก็เราก็ไม่ตอนแรกๆอ่ะเราไม่รู้ว่าคืออะไรไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกไปก็คือแบบมีเพื่อนๆคนเพื่อนๆชวนแล้วเขาก็จะแบบคอยแนะนำว่าเออไปหาคนนี้สิคนนู้นสิอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบได้เจอเพื่อนๆต่างชาติมากขึ้นค่ะ
ก็เป็นเป็นหนุ่มเกาหลีส่วนมากที่จีนรถแห่หรือที่ชาวีที่อะไร
ก็ก็มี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 หนุ่มเกาหลีก็มีมีอยู่ค่ะ
มันมีการหยอดเติมหรืออะไรเราไหม ไหม
ส่วนมากไม่ไม่ค่อยนะฐิสาไม่ค่อยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนแบบบางทีแฟนๆอ่ะเขาจะพิมพ์บอกไงว่าเราแบบเออเป็น actress in Thailand นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะแบบไม่กล้าเล่นขนาดนั้นแต่ว่าก็จะมีแบบพูดคุยค่ะ
จนมีข่าวว่าเราจะไปแบบว่าไปนั้นกับเกาหลีแล้วแหละมีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใช่ไหม หัวใจตอนนี้คือยังโสดอยู่
อืม หัวใจ ยังว่าง <chuckles> ใช่ใช่แต่อันนี้ก็ถือว่า เอ่อเปิดโลกมากขึ้นแล้วนะแล้วก็ เอ่อรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราก็ได้แบบออกมาเจอเพื่อนๆมากขึ้นได้แบบได้ทำกิจกรรมหรือว่าได้ใช้เวลาให้ตัวเองมากขึ้น
อืม เรายังแบบว่าเป็นว่าสเปคของใครไหมหรือว่าแบบพอได้ พี เค แล้วมันจะ
อ๋อจริงๆไม่มีสเปคเลย พี เค ก็ก็เหมือนแบบเหมือนสนุกสนุกได้คุยกับเพื่อนๆมากกว่าค่ะ คือเราเราคงไม่ได้แบบว่า พี เค แล้วเราจะคิดแบบเฮ้ยจะ จะแบบพัฒนาอะไรไปมากกว่านั้นคือทุกคนอะเป็นเพื่อนๆกันแล้วก็แบบน่ารักกับฐิสาหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่ามีอะไรเกินเลยหรือมากกว่านั้นไหมแบบมันไม่มีแน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าโสดนะที่สาม
อะไรนะคะ
ที่หัวใจเรายังเรายังไม่พร้อมหรือยัง
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยสบายใจมากค่ะสบายใจมากแล้วรู้สึกว่าเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบอาปิดกล้องมาสักพักแล้วก็ได้รู้สึกว่าได้มีเวลากับตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า เออช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราได้ใช้แบบได้ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ได้ ใช้เวลาในสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเพราะช่วงก่อนหน้าเนี้ยเราจะแบบอาติดถ่ายละครทำนู่นทำนี่มาตลอด อือฮึ ไม่ไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิดแต่ว่า happy ในการที่แบบเออไปเจอเพื่อนๆมาอ่าไลฟ์ TikTok หรือว่ามาแบบเออบางทีก็ ไปอ่าไปคาเฟหรือไปอะไรที่แบบที่เราอยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
โอเคขอบคุณที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ถ่ายรูปนะ
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปได้เลย
ตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเค
ที่มากล้องพี่หน่อยก่อน อ่ะขอบคุณค่ะกล้องอยู่ได้เลย
ค่ะ